It's a mighty long fall when you thought life was a tough
สวัสดีครับผมเราอยู่ใน Rock GamerTV กับเกม havest moon: Friends of Mineral Town part ที่ 3 นะฮะก็ <coughs> โอ้ยห่างกันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะเป็นหวัดนะฮะ โอ้ยอะไรวะ เป็นหวัดอีกแล้วดูแลสุขภาพช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะฮะ วันนี้วันที่อะไหรนะ6 โมง PM ผมยังไม่นอนอยู่วะเนี่ยโอ้ลืมเลย ได้วะ6โอ้ย6:20วันที่ 5ตอนเช้าเอ้ยตอนเย็นแล้วนี่หว่านอนเถอะ โอเค ฮะก็อยากฟังให้แล้วนะฮะเราก็พาไปดูกิจวัตรประจำวันนะฮะ ตื่นเช้ากับสดใส6 โมงเช้าของวันศุกร์ นะฮะ <coughs> โอ้ย โอ้ วันนี้ไม่มีโนแพนอะไรโอ้ยอาทิตย์หน้าหนูจะมี Spirit Thanksgiving Festival นะฮะแต่ อะไรสไปร์อะไรไม่รู้ นอนหลับเลยนะบ้านะนี่ นอนอยู่นี่กันนะ ผมขอดูก่อนผมเอาอะไรมาวะ มีขวานแล้วเดี๋ยวนะผมจะไปดูตัวนั้นด้วย เผื่อวันนี้ฝนตกวันฝนนี้ถ้าฝนไม่ตกก็รดน้ำครับ โอเคฮะ <coughs> อ้าว โอเคครับวิ่งได้ป่ะอ๋อโอเค <coughs> อ้าวโอ้แล้วอ๋อเขาเอามาให้ฮะ เอาเลยมาให้เยี่ยม เหมือนฝากเลยมาชื่ออะไรดีฮะ <coughs> มาชื่ออะไรดีฮะ ชื่ออะไรดีครับมาช่วยเสนอลองเสนอชื่อ <coughs> คิดไม่ออกว่ะ เอาเป็นไอ้ด่าง ไม่ <laughs> ใช่ไอ้ด่างดิ ฮอกกี้ได้ไหม ฮอกกี้เดี๋ยวชื่อมันเท่ดิ S O N G ฮอกฮองฮอก เอ้ยได้ดิ เดี๋ยวนะ ใช่ดินะ ฮอกกี้ ฮูกี้ฮอกโอ้ตั้งชื่อยากวะ <coughs> เป็น เอาชื่อนี้แล้วนะที่ผมเคยใช้นะล็อกกี้ครับชื่อตอนนั้นเริ่มตอนล็อกกี้แล้วกัน ชื่อเหมือนเรานะฮะ ชื่อเหมือนเราเลยแล้วกันล็อกกี้เอ้ยไม่ได้ ล็อกกี้ครับเอ้ยโอเค <coughs> ชื่อล็อกกี้ครับแล้วเราก็ต้องนะ โอเค เหมือนเขามาฝากดูแลเราฝากให้ม้าดูแลนะเดี๋ยว อันนี้เขาจะเอาม้าไปเก็บในโรง <coughs> ขอฝากม้าเลยนะ ฝากม้าบอก โอเคฮะกดเยอะ เราก็ต้องทำเหมือนหมาเอ้ยไม่ใช่เหมือน <coughs> ก็ต้องทำเหมือนหมาแหละครับผมก็คือแบบ ให้ความดูแลมันนะฮะแล้วเราต้องซื้อขนซื้อแปรงขัดนั่นมาด้วย <coughs> นะฮะมันกดแรงหนานะโอ้ กดแบบลืมไปหมดแล้วนะผมขอไปตักน้ำแป๊บนึงนะฮะ <coughs> โมงครึ่งยังไม่ทำอะไรอีกโอ้ตายละ เราก็รดน้ำต้นไม้ครับเนื่องจากวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ โอเคครับไปครับเราไป รับไปทำหา <coughs> ไปนั่นดีกว่า เรียกไปอะไรอ่ะ เก็บของประจำวันของเราแล้วก็ไปโยนชุดสมุนไพรลงสระว่ายน้ำ20 รอบนะฮะ <coughs> ซึ่งผมเนี่ยมันก็ได้ผลนะฮะ ไม่รู้มาถึงมันจะขึ้นหาอะไรไม่รู้นะ ดีครับทุกคน เอ้าโอเค นะ <coughs> อ้าวผมไม่ได้ทิ้งอ่ะเนี่ย อ่ะฮะ <coughs> เขาบอกว่าสามารถจีบนางฟ้าเนี่ยเฮลโกดโกดเดสเนี่ยจีบได้ฮะจีบได้ ไม่รู้เขาบอกว่าอย่างไงนะแต่ว่าผมไม่เอาแล้วนะผมเอาเทพธิดาพยากรณ์มาแล้วเล่นฮะ มันจะ8 โมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำหาอะไรหรอเดี๋ยวนะขอของไปไว้ก่อนฮะลืมเลย <coughs> คือถ้ามีของพวกสัตว์พวกอะไรมันภาระมันจะเยอะขึ้นนะฮะแล้วเราก็แบบ ยังไงอะ แบบภาระมันเยอะขึ้นเหลือเกินอ่ะนะ <coughs> โอ้ยหายอีกแล้ว โหแต่ภาพไม่พร้อมเลยมาแคสอีกเนาะ โอเคครับไปดีกว่าไปเก็บของเก็บดอกไม้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมไปเก็บดอกไม้ตอนเย็นก็ได้นี้เราพานี้ไม่รู้ทำอะไรเอาดอกไม้ไปให้ อิลลี่แล้วก็ไปแนะนำสาวๆดีกว่าฮะเพราะว่า ไหนๆก็ถือว่าคุณเล่นแล้วอาจจะไม่น่าเบื่อมี แต่หมอตอบตีแต่หมอแล้วก็ เอาดอกไม้ไปให้เขาก่อนนะฮะเราส่วนพวกไอ้นั่นเขาชอบดอกนี้นะฮะ นะฮะไป เราจะพาไปแนะนำก็คือมันอยู่หลายที่ผมจำได้ไม่กี่คนนะมันชื่ออะไรมั่งก็ไม่รู้นะ มี <coughs> อิลลี่แล้วใครวะมีป๊อปปุริถ้าจำได้แค่นั้นแหละนะ <coughs> วิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไปสวัสดี <coughs> เสียงเพลงแบบโอ้โห แต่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  <coughs> ถ้ามีใครรู้เกี่ยวกับเกมนี้ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะเผื่อว่าผมจะลองไปปรับใช้มั่งวันนี้มันศุกร์นะฮะเขาทำงานพอดีเลย ดีจ้ะ นะฮะ มีอะไรช่วยเหรอ น่ารักนะฮะ น่ารักน่ารัก นะฮะต่อไปเรารู้สึกว่า ลูกเจ้าของร้านขายของก็จะมีคนหนึ่ง นะ ลุงลูกสาวลุงอยู่ไหนอะ โอ้ ลุงนี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย <coughs> วันๆนะฮะ ลืมไปวันนี้ต้องเก็บของหน่อยเดี๋ยวผมไปเก็บของแล้วนึง นะ เก็บของนะเพราะเดี๋ยวเราไม่มีตังค์ไปซื้อของเพิ่ม <coughs> เราไปนั่นก่อนไปแถวนั้นไปเก็บสมุนไพรก่อน <coughs> พวกนมหน่อไม้เก็บมาให้หมดนะเก็บมาก่อนก็ได้ <coughs> พาไปเน้นสาวสาวเสริมไม่อยู่อีกเฮีย มีร้านขายไก่อยู่ที่นี่นะผมลองไปดูก่อนเขาได้หยุดวันไหน นะฮะ เอาเมาส์ออกแบบเมาส์
สวัสดีครับติดตามครับคุณผม RockGamerTV ครับวันนี้เราจะใช้เกมฟีฟ่า2015 นั่นเองครับ
เฮ้ย โอ้เก็บดอกไม้นะฮะ <coughs> ขายไป2แล้วเราต้องเก็บของก่อน <coughs> นะฮะ เราเก็บของได้ไหนเราไป <coughs> พาไป หาว่ามีใครมั่ง คือเดี๋ยวนะ เอ้า <laughs> เอาต้นไม้อ่ะ โอ้กดผิด เป็นแบบผมไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ยเลยไม่รู้คุ้นชินเท่าไหร่ <coughs> อ้าวบาย <coughs> ของไว้แล้วประมาณ ไอ้นั่นก็จะมาตอนประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ4 โมง เอาว่าเราพาไปแค่ที่ไปได้แล้วกันนะฮะ ดีแซก <coughs> นะฮะวันนี้ก็คนที่สร้างบ้านให้เราแต่เราต้องเอาไม้ <coughs> ไม้จำนวนที่มันบอกไว้เดี๋ยวผมจะลองถ้ามีเก็บตังค์ไว้เลยก็มีตังค์อัพเกรดบ้านก็อัพครับ <coughs> ไหนวะร้านไก่นะวะเฮ้ยร้านไก่อยู่ตรงแถวนู่นไม่ใช่วะ ผมพาไปดูพวกนั้นก่อน คือเวลาผมเล่นผมไม่เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะเพราะว่ามันเป็นภาระนะฮะ คือเลี้ยงเฉพาะถ้าผมแนะนำนะเลี้ยงเฉพาะม้า นี่มันถ้าเราไปรับมันก็ให้มาอยู่แล้วนะฮะ มาตลอดบ้านชาวบ้านเขาดีกว่าฮะ ที่บ้านใครบอก ออกไป สวัสดีครับ โอ้ยินดีต้อนรับ ฉันเนี่ยหลบนะ อันนี้เป็นร้านขายอาหารนะฮะเรามีตังค์1,400เลยเนี่ย เอาน้ำเปล่าครับ <laughs> น้ำเปล่า0 บาท ขอบคุณครับแค่นี้แหละครับเฮ้ยจริงๆร้านนี้เป็นลูกสาวไหมเหรอวะ ทำไมมันในนั่นวะ หรือว่ามันเฉพาะคนเราจีบช่างแม่ง เฮ้ยจะ4 โมงแล้วไปเก็บของด้วย ของมาวางขายก่อนฮะ ซึ่งเวลาจีบหญิงแต่ละคนในเกมนี้คือจะมีคู่แข่งเหมือนกันหมดครับผมก็จะมีคู่แข่งเป็นไอ้หมอข้างๆนะฮะ แต่ว่าเราต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆครับผมว่าจะได้แล้วหัวใจมันจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไปเรื่อยจนเป็นสีแดงแสดงว่าร้านนั้นเราเป็นแฟนเขาได้แล้วประมาณนี้ฮะ แนวรู้แนวรู้ ไป ขณะอัดตอนนี้กำลังอัพโหลดลง part 2อยู่อุ้ยไปไม่ทันไอ้แซกปัดเด เร็วรีบไป <coughs> รีบไปแซก กูได้เอาของวาง <coughs> ต่อไม่ตั้ง3,000นะแล้วกูจะเอาตังค์จากไหน โอเคแล้ว6 โมงนี้ก็เอาของมาใส่ก่อนนะฮะแล้วก็ <coughs> รวมของวันพรุ่งนี้ไปแล้วแล้วผมไปขุดแร่แป๊บนะ <coughs> แล้วก็จะได้ตังค์เพิ่มนะฮะ ผมพาเดี๋ยวหลังเสร็จแล้วนะมาแช่บ่อน้ำพุร้อน เอาจอบมาบอกไม่ได้เอาจอบมาเสียดายนะฮะผมจะพาไปจุดถ้าขุดลึกไปกว่านี้มันจะเหมือนแบบว่าไงอะ ถ้าขุดลึกไปกว่านี้มันก็เหมือนแบบว่าเจอแร่ที่มีค่ามากขึ้นประมาณนี้นะ <coughs> เอาแค่นี้ก่อน แล้วเวลาเราเข้าออกมันคือมันจะรีสปาวแร่ให้ใหม่ขึ้นนะฮะ เจอแร่เลย ไม่เจอแร่เลยเนี่ยโอ้ยก้อนหินทิ้งเลยเอาเก็บไว้ทำไมบอก ก้อนหินนี่ขายได้ประมาณ5 บาทมั้งนะไม่ผิด อ้าว <coughs> โอ้กดทิ้งแงะโอ้โหลืมไป เก็บ โอเคฮะ 50แล้วจะทุ่มหนึ่งแล้ว <coughs> ทำงานขันแข็งนะเพื่อจะได้เก็บตังค์เร็วๆนะฮะ <coughs> เอาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ยกเลิกการไปหาสาวๆก่อนนะเพราะว่า เหมือนว่ามันจะหาไม่เจอนะฮะ แล้วควรเดี๋ยวเราจะพาพรุ่งนี้เราจะพาไปดูขุดเหมืองแร่ต่อนะฮะ <coughs> ขุดเหมืองแร่โลนันเจียนนะว่าข้างล่างจะเป็นไงนะฮะแต่ว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรก็เอาของมาวางก่อนนะฮะเพราะว่าอยู่ในถ้ำเนี่ยเวลามันก็จะหยุดไปนะฮะ โอเค <coughs> รีบนอน ข้าวสดใสครับข้าวสดใสกินข้าวเช้า วันนี้วันเสาร์ฮะแล้วก็ เราคนอื่นเขาอยู่ทำงานเราไม่อยู่ทำงานฮะบอกเลยเรา <coughs> เดี๋ยวดิ น้ำจะหมดพังเงี้ยมันลดเล่นหมด ผมไม่รู้มันลดโอ้ยอุ้ยโตแล้วฮะแล้วโตให้มันลงไปเลย รดน้ำต้นไม้ น้ำต้นไม้ ออกดอกออกผลก็นะฮะ โอเค <coughs> 7 โมงแล้ว7 โมงแล้วรีบไปหามานะฮะ <coughs> ผมยังไม่ได้ซื้อแปรงขัดเลยเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปซื้อนะเพราะว่าถ้าใช้แปรงขัดเนี่ยเวลาคุยเวลาอันนั้นเล่นกับม้าเนี่ยมันจะหัวใจจะเพิ่มขึ้นเร็วนะฮะ <coughs> เดี๋ยวได้เวลามาเก็บสมุนไพรโยนสมุนไพรใส่ทำทุกวันนะฮะทำจนเบื่อเลยนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวผมจะตัดฉากบางฉากออกเพราะว่ามันบางครั้งมันทำวันวันหนึ่งก็ทำอย่างเงี้ยฮะ ถึงจะน่าเบื่อแต่มันก็ได้ตังค์อะฮะ ต้องตัดฉากไปแต่เราต้องเผื่อไปดูเทศกาลอีกนะฮะคือ แต่ว่าหลังจากนี้ผมอาจจะอัดข้ามวันก็คืออัดข้ามวันก็คือแบบยังไงอะ <coughs> อาจจะเพราะช่วงสำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็ ไปนั่นด้วยเพราะว่า แต่ละช่วงของนั้นมันไม่เหมือนกันนะเนาะ โอเค หน่อไม้แป๊บนะลุงนะเอ้ยเพิ่งเก็บดิ ไปหานั่นก่อนนะแล้วค่อยแวะมาเก็บ <coughs> นะฮะ วันเสาร์นะครับไม่มีใครหยุดนะฮะก็มีบางคนหยุด แต่โรงพยาบาลไม่หยุด
ก็ไม่แน่
โรงพยาบาลไม่หยุดอ่ะ มีจะรักษาไม่หยุดหยุดมีคนตายห่าพอดีอ่ะ ไป เติร์ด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  เดินใครเดินผ่านไม่รู้ช่างแม่ง เออไม่ใช่ลืมโทษ <coughs> ดอกไม้มาฝากจ้า ไอ้ดอกไม้เสร็จแล้วสวัสดีหมอ ตรวจร่างกายให้ผมหน่อยเดี๋ยว ก็มีอะไรปกติดีอ่ะ ไม่มีอะไรก็คือร่างกายแข็งแรงดีดิ โอเคอาจจะมีข่าวก็คือ ยัว ตามิน่าฝ่ายอัน <coughs> โอเค ไปหมอเขาตรวจร่างกายอย่างนี้ไป <coughs> โอ้เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะพาลงแร่นะฮะ นี้เรามีตังประมาณ 1,400 นะฮะ มาชื่อล็อกกี้หัวใจหมาหัวใจหมา2ดวงนะฮะแต่ผมมาไว้ดูนี่มาส่วนหัวใจม้าขึ้นเนี่ยคือหัวใจมันจะเพิ่มขึ้นประมาณเนี้ยนะยิ่งขึ้นเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับบอกเลย โอเค ไปขุดแร่กันลงเหมืองนะฮะ โอเคครับลงเหมืองกันเลยครับ คือ โอ <coughs> เคเดี๋ยว ว่าผมเดี๋ยวผมจะโอเคแล้วเปลี่ยนทุกให้ทุกเวลาขุดเหมืองลงเหมืองนะฮะหรือคุณจะลงไปชั้นต่อไปเนี่ยเตรียมของสิ่งนี้ครับอย่างแรกครับเตรียม <coughs> หอครับ เป็น จอบนั่นเอง ต่อไปก็ขุดครับ นะขุดไปเรื่อยนึกว่าจะเจอทางลงโอ้เจอพอดีเลย <coughs> โอ้ ไปก็เปลี่ยนเป็นคอนนะลองหาแร่ดูว่ามีอะไรบ้าง ยิ่งแร่ ลงไปเท่าไหร่ยิ่งลึกเท่าไหร่มันก็เริ่มมีแร่มากขึ้นนะฮะ <coughs> จริง เฮ้ยเก็บดิ โหแร่เงินนี่โหเยอะโอ้ยเอาทิ้งเฉยโทษโทษ <coughs> เราจะพอได้จะไปท่าน โอเคแล้วเราเปลี่ยนเป็น แม่แป๊บนึงหาทางลงใหม่ฮะ อ้าวหูเจอหูย อุ้ยทิ้งทำไมวะโอ้ลืมเลยโอ้มือไม่ชินจริง โอ้ย อันนั้นสีดำหัวสมุนไพรสีดำนี่ เก็บ ขายสูงแล้วเนี่ย ทางลงอยู่วะ โอ้ โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วฮะเริ่มเหนื่อยแล้วฮะ อู้ได้เจอเงินด้วยครับแม่ เยี่ยมเยี่ยมเบย เยี่ยมเบย เฮ้ยเจอแล้ว <coughs> ทางลงฮะ โอเค แต่ถ้าพยายามอยู่ในแร่ในเหมืองให้นานที่สุดเพราะว่าถ้าคุณขึ้นไปเนี่ยคือขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะฮะ นะครับผมเราจะได้จะพอต้องการนั้น ผมไม่ได้เจอแต่ทองแดงขายไม่ได้ราคาทิ้ง แต่ว่าช่วงแรกต้องเก็บไว้นะฮะ แค่นั้นแหละนะขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่จริงมันมีแร่อีกที่หนึ่งแต่ว่าเฉพาะฤดูหนาวนั้นถึงจะไปได้นะเพราะมันเป็นแร่อยู่แถวทะเลสาบอะฮะทะเลสาบที่เราไปเก็บหน่อไม้ทุกวันนะครับนั่นแหละ จะเป็นที่เหมือนลักษณะคล้ายแบบ นั่นนะเพราะว่าของแล้วทีนี้แร่มันจะขายได้ราคาดีมากคือช่วงนั้นนะปลูกพืชไม่ได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเราเอาแร่พวกนี้ไปขายก็ถือว่าทดแทนได้เหมือนกันฮะ เพราะว่า แล้วช่วงฤดูหนาวก็จะไม่มีสมุนไพรมีแต่แร่พวกนี้ให้เก็บนะฮะแล้วก็ <coughs> ฤดูหนาวไปถือเป็นช่วงที่ดีว่าเอาพวกฝักบัว จอบหรืออะไรที่ว่าใช้งานตอนฤดูหนาวไม่ได้เนี่ยเอาไปอัพนะฮะ ก็เอาไปอัพพร้อมตังค์ 4:20 แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบมันไปก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บนึงจะเป็นที่แป๊บนะไม้นี่ตัดเอาไปได้นะฮะ เอาเป็นว่าน่าจะกบแค่นี้นะเดี๋ยวรอประมาณ ถูกเวลาไอแซคมาก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปก่อนว่าตังค์เราเท่าไหร่แล้วนะฮะ <coughs> ตังค์มี 2,000 แล้วฮะโอ้เก็บของเยอะกว่านั้นเนี่ย เดี๋ยว 1,400 นะแสดงว่าได้ตังค์เยอะโอเคครับก็ 2,206 ก็สำหรับวันนี้เอ้ยแซคไปดิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีตัวไปก่อน นะครับ บ๊ายบาย
Shake that.